โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ระเบิง ระเบิง โอ้ ปลา ปลา ดูคนให้ปลา ดูคนให้ปลานี่ โอ้โห
ปลากระเด็นขึ้นฝั่งนู้น
ปลาอะไรนะพี่น้องเอ๋ย ดู ปลา มัน
เออ แค่นี้นิดพอ
มันคือเยอะแท้ บ่แม่นปลานั่นหรือปลาหมอคางดำไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ปลาอะไรมันหางแดง
เออ พี่น้องเบิ่ง ปลา ข้อยจะให้ดูใกล้ๆ พี่น้อง คุณน่ะ แตกสะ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 เลยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ เห็นบ่ มันย้อนแสงพี่น้อง มันย้อนแสง เจ๊แก้วให้ดูย้อนแสงน่ะ เห็นไหม โอ้ย คุณน่ะ
ได้ เดี๋ยวหันมาดูหน้าแม่หน่อย
เนี่ย คุณน่ะ หลาน คุณน่ะ โอ้ย ว่ะ คุณน่ะ โอ้ ว่ะ คุณน่ะ
สนุกไหม
โอ้ย สกาย ดูกล้องหน่อย ดู โอ้โห เดี๋ยวก้มหัวนิดนึง เดี๋ยวถ่ายน้อง รูปน้อง สกาย ดูยายดิ สกาย ยายถ่ายรูป
ของยายเนี่ย
กาย นี่
มองกล้อง มันมอง
ดูนี่ ดูของยายนี่
มองยาย ดูกล้อง
นี่ ดูของยายเอาเอง โอ้ย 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 ป๊าด ดู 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 ดูมันขึ้นมา ดูมันขึ้นมาดิพี่น้อง โอ้ ป๊าด โอ้ โอ้ น่ะ โอ้ เขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะพี่น้อง โอ้ย ถ่ายบรรยากาศเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศให้ดู ก็เป็นธรรมชาติจัดสรรพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยงาม อร่าม
งั้นจะหก
โอ้ ใช่ คนให้อาหารปลา กระติกเท่าไหร่นะ
50 กระติกแรกไปแล้ว นี่กระติกสองแล้วนะ
โอ้โห
มันปลากระติกมันไม่โดนน้ำซัดอ่ะ นั่นน่ะนะ ขึ้นมาแล้วนะ
ระวัง โอ้
มันเยอะ
โอ้ โอ้ เอาอีหยก เอา
แม่ดูน้ำ ไปนู่น นู่นข้างหลังนี่
เออ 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 ไอ้สกายมันไปไวกว่าเขาเลย เออ ไม่ตกน้ำตายแล้วเว้ย ไปก่อนพวกเลยเว้ย มัวแต่หาสกาย สกายไง
เดี๋ยวมาทางนี้ลงมาได้ออกสิ
ไอ้หยกนี่ ไอ้หยกนี่ไปก่อนเขาเลย หยกล้ม ไอ้สกายรอด ไอ้สกายไม่ล้ม ไอ้หยกล้มเว้ย เออ นั่นน่ะ โอ้ย